คุณน้องครับ ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่าครับ
โอ้ยใช่พี่ก็พี่บอกว่าชอบผู้หญิงชิวๆอ่ะแต่จริงๆแล้วหน้าหนูจะแต่งนะทำไมอ่ะพี่รับไม่ได้หรอ
คือแบบนี้นะครับ พี่รับได้ครับ แต่หน้าคุณน้องนี่ไม่ได้มากเลยลูก
เอาพี่
ตายแล้วหน้ามาแบบนี้ปลอมมากดูในรูปสินี่ในรูปอย่างสวยอีดอก
พี่มันก็ต้องมีแอปอ่ะ
คุณน้องไม่ต้องพึ่งแอปและยุคนี้นี่แป้งพับ Verena แอนวี่พาวเดอร์นี่แหละลองเอาไปใช้ดูคุณลูกจะได้ปังจะได้ปัวนี่
อุ้ยพี่มันดีมากอะคือมันกลบรอยดำหรือว่าฝ้ากระมันดีมากอะพี่งั้นหนูอะไม่ทันนัดผู้ชายคนหนึ่งแล้วงั้นหนูยืมก่อนแล้วพรุ่งนี้เอามาคืน
ไม่ได้จะเอาของแม่ไปได้ไงลูกหาซื้อได้ง่ายมากในที่เซเว่นทุกสาขาไปเลยเบอร์2เบอร์นี้เหมาะกับหน้าลูกแม่เชื่อแม่ก่อนอื่นนะไปลบรูปนี้ออกซะด้วยนะเอาหน้าจริงลงหรือว่าใช้แป้งตัวนี้เท่านั้นนะลูกแม่มาขายของนะ